ว่ามีไม่กี่ตัวหรอก มีไม่กี่ตัว เดี๋ยวได้เห็นกันนะครับ อาจจะมีสัก 2-3 คนเนี่ย เพิ่มเข้ามาอีก มีสัก 2-3 คนเพิ่มมา แต่ว่าเขาจะให้จัด ชุดแรกก่อน จัดชุดแรกไปก่อน จัดระดับหัวกะทิไปก่อน แล้วลองมาเนี่ย เขาจะเริ่มดำเนินการนะครับ หานะครับ แล้วเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกอยู่แล้วว่า ไม่มีใครช่วยใครได้หรอก เขาว่าอย่างนั้น ไม่มีใครช่วยใครได้ เพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมของเขา เป็นวิบากกรรมของเขา เขาบอกแล้วว่าช่วยยาก แล้วก็ มีการวิเคราะห์กันนะครับว่า คดีนี้ สู้ไปสู้มาแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยจะหลุดไหมนู่นนี่นั่นนะครับ เขาก็จะ คำนวณคิดกันดูอยู่ว่าสุดท้ายจะหลุดหรือไม่ เดี๋ยวเราก็มาดูกันที่ว่าจะหลุดจริงหรือเปล่า แอดว่ามันเป็นยาก ถ้าทำงานไม่จริงเนี่ยใหม่ๆอาจจะดูขึงขังทำ เรื่องนี้จริงๆจังๆนะ จะไปอ่อนตอนหลังจะไปอ่อนเนี่ยนะครับ มันก็คงยากแหละ FC แอดว่านะ เพราะว่าสังคมจับตาอยู่แล้ว เพราะว่าที่ทำมามันจะเป็นแบบนั้นไง ตอนแรกก็ดูขึงขังพอเอาไปเอามาก็ พอเรื่องมันเงียบลงเงียบลงใช่ไหมก็จะอ่อนลงอ่อนลงนะครับ อาจจะหลุดมาได้ <laughs> ถ้าหลุดมาได้แล้วงานเข้าแล้วคราวนี้นะครับโอ้โหตามเช็คบิลแล้วนะ ตามเช็คบิลแล้ว นี่แหละมันเป็นเรื่อง ระดับพูดง่ายๆว่าระดับคนที่เขามีเงินมีทองต่อสู้กันนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าผิดเนี่ยโอกาสจะรอดยากโอกาสจะไม่โดนเลยเป็นไปแทบไม่ได้เลย เอาจริงๆ เพราะหลักฐานมันแน่นขนาดนั้น แล้วก็คดีเพิ่มเติมก็จะมาอีกนะครับคดีคนที่เขาเสียหายครั้งก่อนๆเขาจะเข้ามาอีก เข้ามาใส่คดีถ้ามีมูลเขาก็จะแจ้ง ข้อหาเพิ่มเติมเข้าไปอีก นี่แหละ FC มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าเรื่องนี้นะมันจะบานมันจะไม่มันเป็นมหากาพย์แน่นอนมันจะยืดเยื้อนะยืดเยื้อ มันจะ เรื่องก็ดำเนินต่อไปใช่ไหม แล้วก็ข้อมูลก็จะเพิ่มขึ้น นะ คดีก็เพิ่มขึ้น ต่างกรรมต่างวาระเลย FC ต่างกรรมต่างวาระเลยเฉพาะว่าเคสเดียวเนี่ยก็ซัดไปสี่กรรมอ่ะ ซัดไปกี่กรรม นะหลายกรรมอยู่นะ หลายข้อหาอยู่ แล้วก็จะมีคนอื่นเข้ามาอีกอ่ะ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงละ มีแน่นอนบางคนก็เข้าไป ถึงจะเป็น คู่กรณีกันก็เข้าไปเยี่ยมเยือนกันนะครับ โดยเฉพาะครู โดยเฉพาะครูนะครับตอนนี้ครูก็ออกโหนอยู่นะครับออกโหนอยู่ ออกโหนอยู่ ก็ถือว่าเขาก็สู้ ตอนนี้นะ ได้ข่าวว่าเขายังไม่ได้ถูกตัดสินนะ ยังไม่ถูกตัดสิน ก็คดีนี้ยาวเหมือนกันนะครับคดีหวยนะครับหวยก็ยาวอยู่ ผลงานก็มีเยอะแยะนะครับ FC นะหลายๆคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับ อย่างทนายคนอื่นเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับในการ ออกสื่อ บ่อยๆออกสื่อบ่อยๆมีการเรียกเรตติ้งตัวเองไงแล้วก็เรียก พูดง่ายๆถ้ายิ่งเป็นคนดังในโซเชียลหรือดังในสื่อเนี่ย เขาก็จะมีค่าตัวที่แพงนะครับมีค่าตัวที่แพงขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนดัง มีพูดง่ายๆมี connection กับ ผู้รู้ระดับสูงพูดง่ายๆนะ ใช่ครับผม ก็คือเขามีการพูดง่ายๆนะที่ไปหาลุงก็เพราะว่ามีการคาบเกี่ยวไง มีการคาบเกี่ยวมีการเกี่ยวโยงกันกับเรื่องแต่ก่อน มีเรื่องแต่ก่อนอะไรเขาก็จะ ไปสืบหาไปเสาะหาว่ามีข่าวข่าวเพราะว่าเรื่องคดีของช่างใหญ่เนี่ยก็ดังอยู่แล้ว ดังระเบิดระเบ้ออยู่แล้วมันอยู่ในกระแสอยู่แล้ว FC มันอยู่ในกระแสอยู่แล้วไม่ว่าคนไหนอยู่ในกระแสแน่นอนออกข่าวแน่นอนเอาง่ายๆมีข่าวแน่นอนเพราะฉะนั้น การที่นักข่าวไปหาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ขอให้แกมีประเด็นเรื่อง พวกนี้เถอะมีใครเกี่ยวข้องกับแกบ้างเนี่ย เขาก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะก็นี่แหละ คุณยายประพัฒน์นะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ก็ตามติดตามอย่างต่อเนื่องเนาะตามคดีนี้แบบตามติดทีเดียวนะครับว่าความคืบหน้าเป็นไปยังไงแบบไหนนะครับ ก็ได้เห็นกันอยู่นะครับตอนเมื่อคืนก็นอน ที่ กองปราบเนาะ1 คืน วันนี้ก็จะไปนู่นแหละฝากขังนะครับ ไปฝากขัง ก็คนที่คิดว่าจะได้รับการประกันตัวเนี่ยคงยากเป็นไปไม่ได้เลยพูดง่าย เป็นไปได้ยาก ใช่ครับผม โยงกันบ้างนะครับ ยายกดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับ ธรรมดาแหละคนที่เขาเคยทำร่วมกันมานะครับแล้วมันก็เป็นประเด็นด้วยนะไม่ใช่ว่าทำแล้วมันไม่มีประเด็นไม่มีปัญหามันมีปัญหาออกไปก็มีปัญหากันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ มีการพาดพิงกันมีการอะไรกันมีปัญหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เขาก็เลยเอามาโยงกันนะครับ หลายคนเอาง่ายๆหวย30 ล้านเขายังเอามาโยงเลย <laughs> เอามาสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้อย่างคนที่ขายหวยอย่างเจ๊อะไรนะเจ๊บ้าบินเจ๊พัดเจ๊อะไรเขายังให้สัมภาษณ์เลย เขายังให้ ไปขอสัมภาษณ์เลย มีความรู้สึกยังไงมีใครที่มีส่วนเกี่ยวโยงเรื่องคดีเขาที่เขาเคยผ่านมาเคยทำมาเนี่ยเขาก็จะไปสอบถาม นะครับความคิดเห็นต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันดังอยู่ในกระแสเนี่ยเขาจะไปหมดแหละนะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เขามาหาช่างใหญ่นะครับ น่ากลัวมากล่ะ นะ เอาเขาก็ไปหาเอาเองสิก็ให้เขาไปหาเอาเองสิใช่ไหมมาขอเขาทำไม เขาเป็นคนดังอยู่แล้วนะครับ เข้าไปในไลฟ์เขาสิ ก็บอกเขาว่าจะไปเอาเบอร์ก็ขอก็ให้ไปขอในไลฟ์สดเขาก็ได้นี่นะ บอกชื่อช่องเขาแล้วก็เวลาเขาไลฟ์สดเขาไลฟ์ไปตลอดอยู่แล้วอ่ะ FC เรื่องเนี้ยเขาจะไลฟ์ของเขาอยู่เรื่อยแหละตลอดอยู่เรื่อยละ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆ เขาไลฟ์ตลอดอยู่แล้วเพราะเขาเวลาจะขอก็ไปขอในไลฟ์สดเลย จะได้รู้ว่าเขามาเพื่อต้องการอะไรเพื่อจะเรียกไปทำคดีหรือยังไง เขาคิดไปเองหรือเปล่าว่ามีคนเขาจะมาทำลงทำร้ายหรือเปล่าไม่เป็นไปไม่ได้หรอกเขาจะมาทำทำไม เขาจะมาทำทำไมใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแอดว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะมา ทำมาคิดมิดีมิร้ายอะไรพวกนี้นะ เป็นไปไม่ได้ เขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะเพราะช่วงนี้เขาผวาทั้งหมดแหละ ไม่ว่าใครยังไงเนี่ยเขา คือเริ่มมองโลกในแง่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว พูดแบบนั้นเลยดีกว่า เริ่มมองโลกในมุมมองที่ว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่แล้ว ช่วงนี้ก็เลยต้องหาประเด็นซะหน่อย มันอย่างว่าแหละ FC เพราะว่ามันอยู่ในกระแสนะครับ สวัสดีพระชิปด้วยนะครับผม คุณสุภาพรนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านแล้วกันนะครับ FC นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นี่แหละ วิถีทางเนาะวิถีทาง ทั่วๆไป อยู่ที่นี่ ก็สู้กันไปทางนี้เขาก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ถ้าเข้าสู่กระบวนการเขาก็ดำเนินการฟ้องนะครับ ส่งเอกสารต่างๆขึ้นสู่อัยการ ในระหว่างนี้มันจะมีการเพิ่มเติมเรื่องราวต่างๆ ถ้าใครมีมาร้องมาอะไรอีกก็ ถ้ามันเกี่ยวข้อง เป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่ในสำนวนตรงนั้นนะครับแต่ถ้ามันคนละเรื่องก็คนละประเด็นนะก็คนละอย่าง ต้องแยก คนละคดีคนละคดีกันไปแต่ถ้ามันเป็นคดีเดียวกันเขาก็เข้ามาในแฟ้มเดียวกันได้ ไม่รู้ว่าเขามีปัญหากับโจ้ถุงดำหรือเปล่า <laughs> ฮะ ไม่รู้เขามีปัญหากับโจ้ถุงดำหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ถ้ามีก็ช่วยไม่ได้นะถ้ามีก็ช่วยไม่ได้นะ ถือว่าคุณเข้าไปคุณไปเจอโจทย์ในนั้นเยอะไม่ต้องกลัวหรอกแค่เจอบอสเนี่ยก็แย่แล้ว <laughs> อย่าลืมบอสก็มีเพื่อนเยอะนะอยู่ในนั้นบอสมีเพื่อนเยอะอยู่ข้างในเพื่อนเขาเยอะ นะเพื่อนเขาเยอะข้างใน ไม่ต้องถามนะครับว่า เข้าไปจะมีการต้อนรับน้องใหม่กันหรือเปล่า มีอยู่แล้วเพราะที่นั่นเขามีต้อนรับน้องใหม่อยู่แล้ว จะโหดหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าก็ว่ากันต่อไปนะ เพราะว่าเวลาเขากินข้าวกินอะไรเนี่ยมันต้องรับสภาพให้ได้นะบางคนเนี่ย บางคนเขาขนาดกินพะโล้เขายังกินไม่ได้เลย FC เพราะอะไรเขาไม่เคยกินพวกนี้มาเลยอ่ะ เขากินแต่อาหารหรูๆอ่ะ นะกินแต่อาหารหรูๆแล้วไปเข้าไปเนี่ยแล้วไปกินอาหารแบบนั้นนะอาหารธรรมดาอาหาร อย่าง ข้าวก็เป็นข้าวธรรมดาข้าวราดแกงข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็กินง่ายๆถูกไหมล่ะอันนั้นถือว่าดีที่สุดแล้วนะถ้ามีคนซื้อไปฝากก็เป็นข้าวราดแกงเป็นข้าวอะไรธรรมดานี่แหละข้าวพงข้าวผัดอะไรก็ว่ากันไป กินง่ายๆ เราจะไปกินแบบหูฉลามนี่ก็คงไม่ใช่นะ <laughs> สวัสดีนะธนัน อ๋อ เอา อ๋อ เขาเอาคลิปมาปล่อยใช่ไหม โอ้ งานเข้านะ <laughs> เออ เอาคลิปมาปล่อยใช่ไหม ตอนนั้นใช่ไหม โอ้ย ถ้าเอาคลิปมาปล่อยเนี่ยมันก็งานเข้าสินะ โอ้โห งานเข้านะครับ นะ เออ งานเข้าแน่นอน ถ้าเอาคลิปเข้ามาปล่อยเนี่ย โอ้โห งานนี้นะไม่ต้องพูดถึงเนี่ย เออ หนักแน่นะครับ อ๋อ สมัยก่อน ถ้าสมัยก่อนเขาลำบากมาก่อนก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ ณ ฉะนั้น <laughs> นะ เออ ถ้าเป็นอย่างดาราน่ะนะ ที่เข้าไปเนี่ย อันนั้นเขาอาจจะไม่เคยลำบากมาก่อน อาจจะลำบาก อาจจะกินอาหงอาหาร อาจจะอยู่ลำบากหน่อย ใหม่ๆ ก็ปรับสภาพใช้เวลานานน่ะกว่าจะชินน่ะ เดี๋ยวก็ชิน เออ แต่ว่าคนเขามีตังค์เขาคงอาจจะซื้อให้ทุกวัน เอาเงินฝากไว้แล้วให้ซื้ออาหารข้างนอกไปกินได้นะ เรื่องนี้เอาอาหารข้างนอกไปกินได้นะ ก็คือเอาเงิน เขามีเงินอยู่เนาะ เขาก็ให้คนเอาเงินฝากไว้แล้วก็จะซื้อกินได้ตลอด เออ แต่อาหารในนั้นก็ มันก็พื้นๆ น่ะ มันไม่ได้เหมือนอาหารภัตตาคารนะ เออ ไม่เหมือนร้านอาหารหรูๆ นะ เออ ไม่ใช่อาหารอย่างฝรั่งเศสอย่างนะ อย่างอาหารอะไรล่ะ ที่มันเลิศรสที่เขาเคยกิน มันไม่มีหรอก ก็กินอาหารพื้นธรรมดานี่แหละ อาหารตามสั่ง ก็ว่ากันไป ผัดกะเพรานะ ถือว่าหรูสุดแล้ว ถ้ากินอย่างนั้นก็หรูสุดแล้ว ถ้าไปกินอย่างนักโทษเขากินน่ะ ทำในโรงครัวแล้วรับรองหนักแน่ <laughs> นะ หนักแน่ อย่างนั้นน่ะ อาจจะกินไม่ได้น่ะ ทำตัวเป็นผู้รู้ โอ้ มันก็พูดไปแค่นั้นแหละ มันพูด คือพูดง่ายๆ มันพยายามบิดเบือน บิดเบือนอะไร บิดเบือนว่าข้างในมีปัญหา มีนู่นนี่นั่น น่าสงสัยนะครับ เรื่องการออกหมายจงหมายจับก็สงสัยเข้าไป